สวัสดีทุกคนครับวันนี้อยู่กับพับครับวันนี้เราก็จะมา เป็นคำถามที่มีคนถามมาเยอะมากๆเลยในช่องนะครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องสอวนหรือว่าค่ายโอลิมปิกนั่นเองนะครับในวันนี้เราก็อยู่กับพับนะครับแล้วก็แขกรับเชิญพิเศษของเราครับแนะนำตัวเลย
ครับผม สวัสดีครับพี่ชื่อเจ๋งสนิทนันโดนนะครับขออนุญาตเรียกแทนตัวเองว่าพี่แล้วกันเนาะว่า คนที่ฟังอยู่ก็น่าจะเป็นน้องๆซึ่งแนะนำตัวคร่าวๆก็คือพี่ก็เป็นผู้แทนศูนย์สอนเคมีของศูนย์มทสนะครับหรือที่เราเรียกติดปากว่าเป็นผู้แทนศูนย์ค่ายสามนั่นแหละครับ
อืม
อ่า
ก็วันนี้ก็พี่เจ๋งนะครับก็จะมาเป็น ให้แบบคำแนะนำเหมือนกันในส่วนของสอวนต่างๆด้วยละกันนะครับเรามาพูดถึงว่าเอ้ยสอวนคืออะไรแบบมันคืออะไรแล้วมันดียังไงให้พี่เจ๋งพูดดีกว่า
เออ อันนี้ก่อนคือ ที่เราเห็นทั้งสองคนเนี่ยคือพี่กับ ลูกพับเนาะพี่ลูกพับเนี่ยชื่อลูกพับ
อืม
คือก็เป็น เด็กสอนเหมือนกันเด็กสอนเหมือนกันถ้าถามว่าสอนเนี่ยคืออะไรพี่แบบสรุปย่อๆให้ฟังง่ายๆก็คือแบบถ้าเอาง่ายๆเนี่ยสอนมันก็คล้ายๆกับการแข่งกีฬาอย่างเงี้ยครับคือต้องมีการแข่งขันอะไรแต่ว่าในทางกีฬาเนี่ยเขาจะแข่งแบบใช้ร่างกายแข่งใช่ไหมแต่สอนเนี่ยมันเป็นการแข่งกันทางวิชาการ ซึ่ง ไอการแข่งกีฬาเนี่ยมันก็ต้องมีแบบมีการคัดตัวนักกีฬาอะไรอย่างนี้มาฝึกซ้อมมาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับสอนก็เหมือนกันจะคัดมาเป็นค่ายๆเป็น step step เป็นด่านๆไปซึ่งที่เราเรียกติดปากว่าค่ายเนี่ยนะครับมันจะมีค่ายหนึ่งค่ายสองค่ายสามค่ายสสวทค่ายคัดผู้แทนประเทศอะไรอย่างนี้ก็ตามแต่ step ของแต่ละวิชาไป ซึ่งสอนเนี่ยมันก็จะเป็นการคัดนักกีฬาที่แบบเก่งทางด้านวิชาการหรือก็คือหาเด็กที่มัน แบบ หัวดีอ่ะเก่งทางด้านวิชาการนะครับคัดมาเป็นคนๆไปแล้วก็ สุดท้ายแล้วก็จะเพื่อที่จะหาคนเนี่ยไปแข่งขันโอลิมปิกระหว่างประเทศเขาเรียกว่าไงนะ ผู้แทนประเทศอ่ะไปแข่งกับไป fight กับประเทศอื่นนะครับ
อืมเป็นผู้แทนประเทศใช่ประมาณนั้น
ใช่ใช่ใช่
อืม ก็อันนี้ก็คือแบบสอวนซึ่งแบบมันก็มีข้อดีหลายอย่างเหมือนกันเพราะว่าแบบพอเราไปเข้าค่ายเนี่ยเราก็จะได้เรียนแบบเนื้อหาในวิชานั้นแบบเชิงลึกมากๆแล้วก็จะได้แบบเจออาจารย์ตามศูนย์ต่างๆแล้วก็ ในรอบของ portfolio หรือว่ารอบแรกของการเข้ารับนักเรียนเนี่ยก็สามารถเอาไปใช้เป็นผลงานแบบในหลายๆที่แล้วก็มีประโยชน์มากๆด้วยในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดในส่วนของวิชา เคมีเป็นหลักเนาะเพราะว่าเราทั้งสองคนเนี่ยก็อยู่ในสอวนเคมีแล้วก็พี่เจ๋งเนี่ยก็เป็นผู้แทนเคมีด้วยในปีที่แล้ว
ใช่ ใช่ครับผู้แทนผู้แทนศูนย์
ก็ เป็นผู้แทนศูนย์ก็เก่งก็ถือว่าโหดมาก
ใช่โอ้โห
มีประมาณกี่คนนะผู้แทนศูนย์ ที่เขารวมไป
ทั้งประเทศเหรอครับประมาณ 100คนร้อยต้นๆไม่ถึง110ประมาณนั้น
อืม ก็มาที่คำถามแรกนะครับเป็นคำถามยอดฮิตเลยก็คือเตรียมตัวยังไงตั้งแต่ค่าย 1ถึงค่าย3เลยก็ให้พี่เจ๋งพูดก่อนดีกว่าในส่วนตั้งแต่ค่าย 1ถึงค่าย 3
อ่า ถามว่าเตรียมตัวยังไงพี่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันงั้นเดี๋ยวพี่ขออนุญาตพูดแบบเป็นประสบการณ์ของพี่แล้วกันนะแบบ
อ่าได้ได้
พูดเป็นประสบการณ์แล้วก็สอดแทรกว่าแบบเออเนี่ยตอนในแต่ละช่วงเนี่ยพี่เตรียมตัวยังไงซึ่ง เอาอย่างแรกก่อนอื่นเลยคือหลายคนคิดว่าแบบเอ้ยพี่แม่ง คงจะเก่งแบบสุดยอดแล้วก็แบบในห้องเรียนคงขยันมากเลยพี่บอกกันแล้วให้ลองลบความทรงจำพวกนั้นทิ้งไปเลยครับเพราะว่า ตอนที่พี่อยู่มปลายมต้นเนี่ย พี่ทิ้งวิชาอื่นไปทั้งหมดเลยครับคือพี่ไม่เรียนอะไรเลยในคาบเนี่ยถ้าแบบ เพื่อนพวกเพื่อนในห้องพี่อะไรเงี้ยคือเขาจะเห็นกันเลยครับว่าแบบ เข้าคาบมาพี่แม่งนอนแล้วเริ่มฟุบหัวนอนแล้วแล้วก็พอผลสอบออกมาเนี่ยอย่างชีวะเนาะพี่ยกตัวอย่างชีวะแล้วกันคะแนนเต็ม25เนี่ยพี่เคยได้น้อยสุดสี่แล้วก็ไม่เคยได้มากกว่าแปด
อืม
อยู่ช่วงสี่ถึงแปดเนี่ยแล้วทีเนี้ยอู้ คือตอนมปลายเนี่ยพี่ ไม่เอาอะไรเลยสักอย่างพอเงี้ยพอเริ่มไปปุ๊บ ไปสักพักแบบรู้สึกว่าเอ้ยไม่ได้แล้วคะแนนแต่ละวิชาเนี้ยแย่ออกมาแบบโอ้โหแย่แย่สุดๆอะแต่ละวิชาแบบ ถ้าไม่เกินครึ่งหนึ่งก็อยู่ปิ่มปิ่มครึ่งอะแล้วแม่งก็น้อยกว่าครึ่งไปเลยอะคือไม่ส่วนใหญ่ไม่เฉลี่ยแล้วอะไม่เยอะกว่า50%อะเอาประมาณนั้นแล้วกัน
อืม
แล้วทีเนี้ย พี่ก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยแม่งไม่ได้ละเริ่มแบบ เออมันคือมันเขาเรียกว่ามันเล่นเกินไปอะพี่ก็เลยแบบเออ
อืม
ไป ว่าแบบจะหาจริงจังอะไรสักอย่างซึ่ง พี่ก็ยังเป็นคนที่แบบยังขี้เกียจอยู่เนาะคือ คนขี้เกียจยังไงก็ขี้เกียจอยู่วันยังค่ำน่ะเพราะฉะนั้นพี่ก็เลือกจะหา วิชาที่มันแบบใครยังไงนะรู้สึกว่าตัวเองชอบแล้วก็แบบเออทำได้ดีอะมาแบบ
อ่า
practice ตัวเองที่แบบสุดๆอะแบบ เหมือนแบบว่าเฮ้ย อยากให้คนอื่นมองเห็นว่าแบบถึงเราจะขี้เกียจอะเราก็แบบเออยังมีบางวิชาที่เราเอาอยู่นะพี่ก็เลยเลือกวิชามาซึ่งก็คือเคมีอย่างที่พวกเราก็น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วแหละเป็นสอนอเคมี
อืม
ทีนี้ พี่ก็เออ เฮ้ยก็ practice ตัวเองไปแบบ รู้สึกว่า ตอนนั้นชอบเคมีมากเลยเพราะว่ามันเหมือนแบบเป็นวิชาเดียวที่เรารู้สึกว่าเราทำได้แล้วก็แบบเราชอบอะแล้วก็แบบ
อืม
เออตอนนั้นพี่อยู่ม .4 พี่ก็อ่านเนื้อหาของม .4 เป็นอ่านชีตจากของที่โรงเรียนให้แล้วก็จะมีหนังสือที่พี่อ่านนะครับก็จะเป็น อ่าเทคแปลไทยของเลมอนชางมันจะชื่อว่า Chemistry 12ทับ E นะครับเพราะว่า ตอนนั้นพี่ไม่รู้หรอกว่าเล่มนี้มันดีหรือไม่ดีแต่ว่าพี่เดินเข้าห้องสมุดแล้วพี่เห็นเล่มนี้พี่ก็หยิบมาอ่านแต่ก็อ่านรู้เรื่องอยู่นะครับอ่านรู้เรื่องอยู่เพราะว่า
อืม อืม
มันไม่ได้เป็นภาษาอังกฤษอะมันแปลไทยด้วยก็คือเลมอนชาง Chemistry 12ทับ E เล่มเนี่ยเป็นจุดๆสีดำสีขาวๆฟ้าๆนะครับ
อืม
พี่ก็เอามาอ่านปุ๊บพออ่านไปได้สักพักเออก็อ่านจบเนื้อหามสี่เสร็จแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ย อยากรู้ว่าตัวเองเนี่ยมัน มี skill ด้านดีแค่ไหนแบบ skill ด้านเคมีอะคือ วิชาอื่นอะ skill แทบไม่มีเลยส่วนวิชาเคมีเนี่ยเราก็เอาดีเอาดีด้านนี้พอพี่ก็ทำไปปุ๊บก็เริ่มหาสนามแข่งขันสนามแข่งขันปุ๊บก็ตอนนั้นก็รู้จักแค่สนามเดียวเนาะเพราะว่าแบบตอนนั้นเราไม่ได้แบบรู้จักอะไรมากบวกกับมันเป็นรุ่นของรุ่นออนไลน์ด้วยก็รู้จักแค่สนามสอวน พี่แบบเออสอวนว่ะเอาวะสักตั้งก็เลยไปอ่านหนังสือแบบโหดมากเลยอ่าน เนื้อหาเก็บเนื้อหาทุกอย่างแล้วก็ เวลาอ่านเนี่ยพี่จะไม่ได้จำอย่างเดียวนะครับพี่แบบอันไหนรู้สึกว่าพอมันเป็นสูตรพี่ก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ด้วยว่า มันจะต้องพิสูจน์สูตรมาเป็นยังไงอันไหนที่จะพอพิสูจน์ได้พี่ก็จะพิสูจน์นะครับส่วนอันไหนที่มัน
อืม
มันถลำลึกเกินไปแบบเนื้อหาลึกเกินไปกับพื้นฐานที่พี่มีอยู่อะพี่ก็แบบเออก็พอจำบ้าง
อืม
ทีนี้ก็ อ่านเนื้อหาเสร็จปุ๊บพวกเลมอนชางแล้วก็ ชีทที่โรงเรียนที่ครูให้นะครับพี่ก็จะไปทำข้อสอบ ข้อสอบเก่าของสอวนเคมีมันจะอยู่ในคลังข้อสอบเนาะใน
อืมอืมใช่ใช่
ในเว็บอะ เว็บ POSN ถ้าเราพิมพ์ไปว่ามันจะเป็น อะไรนะคลังข้อสอบสอวน
ใช่ใช่แบบคลังข้อสอบใช่มันเขียนประมาณเนี้ยอืม
ใช่ไหมมันจะอยู่ใน ในเว็บ ใช่ใช่คลังข้อสอบสอนในเว็บ POSN ทีนี้ก็พี่ก็ทำไปหมดทุกอันที่มันขึ้นมาให้ในนั้นอ่ะ ก็น่าจะประมาณปี60นะเริ่มต้นที่ปี60แล้วก็ไล่มาถึงปี63 ช่วงนั้น
อืม
ไล่มาถึงปี63พี่ก็ ไปทำทั้ง3ปีแล้วก็ไปหาดูเฉลยในYouTube พี่ก็ทำไปหมดทุกข้อแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย แม่งสุดยอดแล้วว่ะทำทั้ง3ปีแบบจำได้ทุกข้อเลยว่าต้องตอบอะไรเพราะอะไรแบบ รู้สึกว่าแบบตัวเองตอนนั้นแบบ
อืม
น่าจะทำข้อสอบได้ดีระดับหนึ่งแล้วแบบมีไฟแบบไฟเต็มที่เลยรู้สึกว่าตัวเองอ่ะน่าจะทำได้แบบติดค่ายแน่นอนก็เลย อ่านไปอย่างนั้นพอไปถึงวันสอบปุ๊บสอบเสร็จโอ้โล่งมากเลยแบบ โอ้ทำได้เกือบทุกข้อ ทำได้เกือบทุกข้อเลย
อืม
ทีนี้พอผลสอบออกมาโอ้ แม่งไม่ติด คือตอนนั้นอะรู้สึกว่า
อืม
เฮ้ยทำได้แน่นอนน่าจะติดแน่นอนผลออกมาแบบโอ้โห
อืม
สุดยอดมากเลย ไม่ติด ถามว่าแค้นไหมโอ้สุดเลยแค้นด้วยเศร้าด้วยแบบตอนนั้นแบบนั่งซึมไปประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์อะแบบ
เออ
เฮ้ยทำไมกูทำขนาดนี้กูถึงไม่ติดวะ แบบ
อืม
ตั้งใจขนาดนี้ทำไมถึงไม่ติดเออก็ แค้นไปก็ช่วงระยะปีหนึ่งที่จะต้องไปสอบใหม่ตอนม.5 เนอะมันสอบได้ม.3ม.4ม.5ม.5 เป็นปีสุดท้ายพี่รู้สึกว่าเอ้ยไม่ได้ละ อย่างน้อยต้องติดให้มันเป็นชื่อเสียงให้ตัวเองบ้างอ่ะก็ไปอ่านเหมือนเดิมอ่านเล่มเดิมเลยก็คือ
อืม
Chemistry 12/E เฉพาะเนื้อหาที่มันออกสอบนะแล้วก็ จะไปซื้อโจทย์ซื้อไฟล์โจทย์เนี่ยขึ้นนะครับ เพจ Facebook ห้องเรียนครูโช
อ๋อ
ห้องเรียนครูโช
อ่าใช่ใช่เห็นอยู่เห็นอยู่ตอนนั้น
เออ นั้นแก ขายไฟล์เนาะพี่ก็ไปซื้อมันจะเป็นไฟล์รวมรวมโจทย์สอนอ่ะก็จะมีเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยเท่าที่แบบ
อืม
แกจำได้แล้วแกก็จะมาแบบ list ข้อสอบไว้ให้พี่ก็ไปทำแล้วก็ทำทั้งหมดเหมือนเดิม ทีนี้ก็เออฟาร์มความรู้ไปเต็มที่หนึ่งปีแบบทำทุกอย่างเหมือนเดิมเลยเพียงแต่ว่า หาข้อสอบมาทำมากขึ้นทั้งข้อสอบแบบ ข้อสอบที่มันเป็นข้อสอบเข้ามหาลัยอ่ะพวก ข้อสอบสามัญ
อืม
ข้อสอบเป็นทานอะไรพวกเนี้ยที่มันเป็นเนื้อหาแบบ เนื้อหาในช่วงของการสอบคัดเข้าค่ายสอนอเนาะก็เอามาทำ ทำเสร็จปุ๊บก็ไปสอบมห้า ก็เออผลออกมาก็ติดก็ดีใจอ่ะตอนนั้นดีใจสุดๆเลยพอมาค่ายหนึ่งเนี่ยก็แบบ
อืม
เออมันเป็นเนื้อหาที่มันลึกขึ้นกว่าเดิม พี่ก็ต้องไปหาหนังสืออ่านขึ้นคือมันจะเป็นแบบเนื้อหาที่ไม่ได้เป็นแค่พวกมปลายเนาะ มันแบบ มันจะเริ่มลึกลึกกว่าเดิมใช่ไหมครับ
อืมใช่มันจะแบบว่า
อันนี้ลืมเนื้อหาหมดละ
เนื้อหามันจะเหมือนแบบเป็นเคมีทั่วไปในระดับมหาลัยแหละ โครงสร้างอะไรเงี้ยที่แบบเนื้อหามปลายมันก็ยังมีอยู่นะพวกแบบจริงๆมันก็จะเรียนพวกแบบต่อจากค่ายหนึ่งก็พวกแบบกฎเบสหรือว่าแบบ
ใช่ ใช่
ปริมาณสารสมเออสมดุลอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็จะมีความแบบลึกขึ้นใช่ในเนื้อหา
ใช่ ใช่มันใช้เนื้อหาแค่เนื้อหาของม.4 เพราะฉะนั้นตอนที่เราเรียนค่ายหนึ่งอ่ะ
อืม
มันจะเน้นไปที่แบบ ต่อจากเนื้อหานั้นอ่ะให้เกือบจะจบม.6
อืม
แล้วก็จะมีบางส่วนอ่ะที่แบบลึกกว่าเดิมแบบมากๆแบบ
ใช่ใช่
พอมันเป็นเนื้อหาแบบเนี้ยมันเป็นเคมีทั่วไปหรือก็คือ general chemistry เนาะพี่ก็ต้องไปหาหนังสืออ่านก็จะเป็นหนังสือเล่มแรกก็คือ general เคมีมันจะเป็นของอาจารย์อะไรสักอย่างอ่ะพี่ลืมชื่อละมันจะเป็นหนังสือเจนเคมอ่ะ
อืม
เจนเคมเล่มหนึ่งแล้วก็ หนังสือสอนอที่เป็นของสอนอจริงๆเลยหนึ่งเล่มหนึ่งถึงเล่มสามที่มันเป็นฉบับใหม่นะมันจะแบบเล่มบางๆเล่มเล็กๆ อ่า เล่มหนึ่งถึงสามพี่ก็ไปอ่านในนั้นอ่านเนื้อหาในนั้นแล้วก็ทำโจทย์พี่แนะนำเลยนะครับว่าถ้าอยากผ่านค่ายเนี่ย คือพี่รู้สึกว่าข้อสอบในหนังสือสอนอะ มันเป๊ะสุดๆละเพราะว่า ก็เหมือนมาขายหนังสือตัวเองอ่ะเนาะ
เออ
เออ
<laughs> ก็สอวนอะ
เหมือนว่ามันเป็นค่ายตัวเองเออมันเป็นค่ายตัวเองมันก็ต้องขายหนังสือตัวเองอ่ะก็เป็นหนังสือสอนอ
เออ อืม
ตัวแบบถ้า เออ ถ้าแบบเรารู้สึกว่าอ่านหนังสือสอนอไม่รู้เรื่องไปหาอ่านหนังสืออันอื่นก่อนนะครับที่มันแบบพื้นฐานพวกเจนเคมพวกหนังสือพื้นฐานอะไรก่อนก็ได้ให้มันจบเนื้อหาม.6 แล้วก็มาอ่านต่อเนื้อหาสอนอที่อยู่ในนั้นเล่มหนึ่งถึงสาม อ่านเสร็จปุ๊บก็ไปทำโจทย์ด้านหลัง มันจะมีโจทย์แยกบทแต่ละบทอยู่พี่ก็ทำอย่างนั้นทำ ตอนนั้นอะคือ ตอนนั้นขยันมากพี่ทำโจทย์ครบทุกข้อที่อยู่ในเล่มหนึ่งถึงเล่มสาม ทำทุกครบทุกข้อเลยก็คือไปหาเปิดเฉลยเสร็จแล้ว ตอนเรียนค่ายหนึ่ง ก็เตรียมตัวประมาณนั้นแหละเสร็จแล้วก็ไปสอบคัดค่ายสอง
ข้อสอบก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าแบบยากเกินมปลายขนาดนั้นมันก็มีความแบบเขาโครงมปลายอยู่แล้วก็ตอนปีที่เราสอบก็คือเนื้อหาก็แบบว่ามีความคล้ายๆตอนสอบเข้าค่ายหนึ่งอยู่ในแบบ
ใช่
part choice แล้วมันก็จะมี part ที่เป็นข้อเขียนไอ้ข้อเขียนเนี่ยจะแบบค่อนข้างแบบยากนิดนึง
ใช่
ใช่แบบ
อืมบางข้อก็หลุดโลกไปเลย
เออแล้วก็แบบ เลขก็ยากแต่ดีที่เขามีเครื่องคิดเลขให้ในตอนค่าย
ใช่
ชายค่ายค่ายหนึ่งเข้าค่ายสองใช่
ใช่ใช่หนึ่งใช่ พี่รู้สึกดีอย่างหนึ่งก็คือพี่อะเป็นคนที่คิดเลขไม่ค่อยแม่นเนาะแบบถ้าคิดเลขเปล่าๆอะพี่จะคิดเลขผิดบ่อยแต่ข้อดีของสอนอคือเขาให้ใช้เครื่องคิดเลขได้นะครับอันนี้เราไม่ต้องกังวล
อืม อืม
อันนี้คือเฉพาะในค่ายนะคัดเข้าค่ายเขาไม่ให้ใช้นะครับ
อืม
มันโกงเกิน
เออ
<laughs> แต่พี่ก็สอบเสร็จปุ๊บ ผลออกมาก็ถือว่าตอบรับได้ดีเพราะว่าพี่ก็ ตอนนั้นพี่ตั้งใจเต็มเต็มที่ที่สุดก็ติดค่ายสองมาได้นะครับ อ่า ทีนี้พอมาค่ายสองขึ้นมาค่ายสองเนี่ยเนื้อหาเป็นไงครับ
ก็หลุดโลกไปเลยก็คือมีความแบบอะไรวะเนี่ยคือแบบว่า จะแบบ
เออ
เนื้อหาบางอันเราไม่เคยเรียนเลยอย่างเช่นแบบเอาจริงมันจะอยู่ในฟิสิกส์ด้วยอย่างเช่น่แบบเรื่องแบบ
ใช
thermodynamic อะไรอย่างเงี้ยที่เรียนแล้วก็แบบว่า มีแบบเรื่องแบบ organic chem อันนี้คือวิชาแบบ
เออ
ที่สุดละคือเนื้อหาแบบเยอะมากแล้วมันต้องเหมือนจำแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ process อะเขาเรียกว่าอะไรประมาณเนี้ยว่าตัวนี้สติได้อะไรอะไรเงี้ย
อ่า mechanism
ใช่ทำแบบพวก mechanism ซึ่งแบบว่า
ใช่
เอาเหมือนชีวะเลยคือเหมือนว่ามันบูรณาการแบบพวกวิทย์ต่างๆมาใช้เยอะมากประมาณนึงเลยแล้วก็
ใช่
ครูก็จะแบบโหด
คือ
ใช่
คืออย่างที่พี่พูดไปเนาะว่าในค่ายหนึ่งอะเขาจะที่จะเน้นไปที่ให้จบค่อนข้างที่จะจบมหกพอเนื้อหามันครบเสร็จปุ๊บพอมาค่ายสองเนี่ยคือพอมันไม่มีเนื้อหาให้จบมปลายแล้วเนี่ยคือมันเริ่มหลุดโลกไปเลยครับแบบแต่ละวิชาเนี่ยผุดมาจากไหนไม่รู้มันจะเริ่มมีการบูรณาการขึ้นมาแบบ
อืม
เดี๋ยวฟิสิกส์ก็มาโผล่เดี๋ยวคณิตก็มาโผล่เดี๋ยวชีวะก็มาโผล่พวก
อืม อืม
thermodynamic organic chem biochem เนี่ยคือพี่จะปวดหัวนะครับ
อ่าใช่
เออแล้วจำได้ไหมว่าที่พี่พูดไปตอนช่วงแรกๆเนี่ยว่าแบบ คือวิชาอื่นเนี่ยพี่ก็แทบจะไม่มีพื้นฐานเลยเพราะว่าพี่เทไปหมดเลย
อืม
เพราะฉะนั้นพอมาค่ายเนี้ยถือว่ามันโหดมากสำหรับพี่เลยเพราะว่าเหมือนแบบคือเรามีแค่เนื้อหาวิชาเคมีอะแต่วิชาอื่นคือเราไม่มีเลยอะเราก็ต้องมาอ่านพี่ก็เริ่มจากการอ่าน ตอนแรกอะตอนที่ยังไม่ทันเข้าค่ายอะพี่ก็ไปหาดูว่า ในค่ายสองเนี่ยต้องเรียนอะไรบ้างก็จะมีพวก thermodynamic organic chem biochem พวกของแข็งอะไรอย่างนี้
อ่าใช่ใช่ของแข็ง
เยอะไปครับมันจะมี list เยอะเยอะเยอะมากพวกไฟฟ้าอะไรพวกนี้ทีนี้ พี่ก็เลยว่าแบบเอ้ย เราจะทำยังไงดีให้เราติดผู้แทนให้ได้คือตอนนั้นอะพี่หวังว่าพี่แบบอยากติดผู้แทนศูนย์
อืม
อยากติดผู้แทนศูนย์พี่ก็เออหาวิธีที่ทำให้ตัวเองติดผู้แทนศูนย์ให้ได้พี่ก็ไปหาว่าวิชาไหนเนี่ยที่เราพอจะทำได้ แล้วเราก็ทำ ส่วนวิชาที่เราถึงแม้เราจะทำไม่ได้เราก็ต้องทำ
อืม
นั่นก็คือ organic chem เพราะว่า
อันนี้ว่าโหดจริง
คือเราคิดดูอะ คือแบบอู้คือเราเรียนประมาณ2 อาทิตย์ใช่ไหมเนื้อหาที่เราต้องเรียน2
อืม
อาทิตย์อะ organic chem มันประมาณ1 อาทิตย์อะ
เออแบบครึ่งหนึ่งของค่ายอะใช่
คือมันประมาณครึ่งหนึ่งเลยอะ
แบบให้ความสำคัญเยอะมาก
ใช่ครึ่งหนึ่งของค่ายคือ organic chem ใช่แล้วก็น้ำหนักคะแนนตอนสอบเนี่ยคะแนนเต็ม100คะแนน
อืม
organic chem ปาไปแล้ว40คะแนน
เออ
คือแบบ โอ้ my god คือแบบตอนนั้นพี่แบบเอ้ย เอาวะพี่ก็อ่าน organic chem ไปขั้นแรกเลย เป็นแบบพวกเคมีอินทรีย์อันเงี้ยก็ต้องจำเยอะหน่อยแล้วก็พวก วิชาที่มีเนื้อหารองลงมาก็แบบพวก thermodynamic พวกอะไรพวกนี้พี่ก็ไปหาอ่าน
อืม
แล้วก็ก่อนที่พี่จะเริ่มอ่านอ่ะพี่ก็ต้องไปดูก่อนว่ามันจะต้องใช้ พื้นฐานวิชาไหนบ้างอย่าง thermodynamic ก็ต้องใช้ฟิสิกส์พี่ก็จะไปอ่าน ฟิสิกส์ที่มันเป็นพื้นฐานก่อนอ่ะแบบเฉพาะเรื่องนั้นอ่ะแบบเทอร์โมไดนามิกพี่ก็จะไปอ่านว่าเออมันต้องใช้บทอะไรบ้างพี่ก็ไปเริ่มปูพื้นฐานใหม่
อืม
ซึ่งอันนี้ก็เปิดดูตาม YouTube ทั่วไปเนาะแบบสอนเนื้อหามปลายเงี้ยเออแล้วก็
อืม
ถ้าเป็นเนื้อหาที่ค่ายสองจริงๆพี่จะใช้หนังสือ จะเป็นหนังสือสอนอฉบับเก่าอะที่มันจะเป็นหนาๆหน่อยจะเป็นสอนอเล่มสามกับสอนอเล่มสี่ อ่าอย่าเราอย่าไปสับสนนะกับไอ้หนังสือท่อนตอนช่วงค่ายหนึ่งอะอันนั้นที่เป็นเล่ม1 ถึง 3อะมันเป็นฉบับใหม่ แต่ตอนนี้ที่พี่พูดคือพี่ไปหาหนังสือเก่า
อืม
เพราะว่า ฉบับเก่าอ่ะมันเลิกวางขายแล้วก็จะเป็นเล่มสามกับเล่มสี่จะเป็นแบบเล่มหนาๆนะครับเล่มหนาๆเลยพี่ก็เอามาอ่านแล้วก็ ในการที่พี่จะต้องทำออร์แกนิกเคมีให้ได้เนี่ยพี่ก็ต้องไปหาหนังสือแยกออกมาก็คือหนังสือ เคมีอินทรีย์ขั้นต้นจะเป็นของ อ่า ของอาจารย์อะไรสักอย่างอาจจะเป็นเล่มสีแดงๆเป็น
อ่าใช่
เคมีอินทรีย์ขั้นต้น
อืม
ใช่แล้วก็จะเป็น หนังสือ อ่า รวมโจทย์อะไรสักอย่างเดี๋ยวสักครู่นะครับพี่ขอเปิดก่อน
อืม
หนังสือรวมโจทย์เคมีอินทรีย์ของอาจารย์สุนันทา มันจะเป็นเล่มสีเขียวๆ
อืม
เป็นเล่มสีเขียวๆตัดแถบดำอ่ะเป็นสีเขียวๆตัดแถบดำซึ่งพี่ก็มา
อืม
ทำโจทย์ในนั้นถือว่าโจทย์โคตรโหดเลยเพราะว่าหนังสือรวมโจทย์เคมีไอ ในเล่มปกสีเขียวอ่ะมันเป็นของสำหรับนักศึกษามหิดลเนาะซึ่งตอนนั้นพี่ทำได้ประมาณ20-30หน้าพี่พอครับโคตรยากยากชิบหาย <laughs> คือแบบ มันเป็นแบบ รวมโจทย์สำหรับ นักศึกษาของมหิดลอ่ะเออพี่ก็เอามาทำแบบข้อที่พอจะทำได้แล้วก็ไปอ่านเฉลยที่เขามีให้เนาะเสร็จแล้วก็ จะมีหนังสือ General Chemistry ที่เป็นเล่มสองอันนี้พี่จะมาอ่าน Thermodynamic อ่าอ่าน Thermodynamic โอเคนะ อันนี้ก็จะเป็น list น่าจะจบแค่นี้เนาะสำหรับหนังสือที่พี่เตรียมเพราะว่า
อืม
อ่ะเดี๋ยวเราสรุปหน่อยจะมีหนังสือสอนอเล่มหนึ่งเอ้ยไม่ใช่ สอนอเล่มสามกับเล่มสี่ที่เป็นฉบับเก่าแล้วก็จะมี หนังสือ เคมีอินทรีย์ขั้นต้น แล้วก็หนังสือรวมโจทย์เคมีอินทรีย์ของอาจารย์สุนันทา แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นเจนเคมเล่มสอง
อืม
อ่า ซึ่งพี่ก็จะอ่านหนังสือหลักๆเนี่ยก็อยู่ห้าเล่มนี้นะครับก็มาอ่าน แล้วก็ practice ตัวเอง
อืม
ตอนเข้าค่าย ประสบการณ์ตอนเข้าค่ายนี่แบบสุดยอดนะครับ
สนุกสุดมากก็แบบว่า ก็ได้อยู่หอเนาะเพราะเขาเนี่ยค่ายสองอะยังดีที่ว่าเขาให้เรามาอยู่หอด้วยกันแบบแล้วก็เรียนด้วยกันเลยแบบสดๆ ก็แบบดีอะทุกอย่างก็ฟรีอะก็คือเขาก็ support เต็มที่แล้วก็แบบได้เจอเพื่อนใหม่ๆเยอะนะเพราะว่าเราก็มาจากต่างจังหวัดเพราะว่าสูตรเราเนี่ยมันมีทั้งหมดสี่จังหวัดก็คือมีนครศรีมาชัยภูมิสุรินทร์บุรีรัมย์
ใช่ ใช่
ก็คือแบบว่าจะคัดจากสี่จังหวัดเนี่ยมา
ใช่
เป็นตัวแทนของค่ายสอง ใช่
สอบใช่ไหมปุ๊บ คือพี่ฟาร์มความรู้ออร์แกนิกมาเต็มเลยไงตอนที่ช่วงสอบท้ายค่ายอ่ะคือเอาจริงๆคือที่พี่ติดผู้แทนอ่ะพี่บอกเลยว่า พี่ได้เพราะว่าออร์แกนิกช่วยพี่
อ่า
คือ มันก็ถือว่าโชคดีอย่างหนึ่งอะคือเราไปอ่านแบบฝึกหัดที่มันตรงกับที่แกมาออกพอดีคือไม่เชิงว่าแบบตรงขนาดนั้นคือแบบ
อืม
มันเป็นแนวคล้ายๆกันอะเออพี่ก็มาทำแล้วก็ทำได้เออส่วนพวกบทอื่นเนี่ยพี่ทิ้งไปเลยครับคือ
อืม
biochem เพราะว่า biochem อะพี่พื้นฐานชีวะน้อยใช่ไหมพื้นฐานชีวะน้อยแล้วแบบโอ้ชิบหายแล้วทิ้งเราทิ้งทิ้งคือทิ้งไปเลยนะครับแบบ
อ่า
ตอนทำอะ คือถ้าเป็นแบบบทอื่นๆอะพี่ยังจะพอที่แบบ ยังพอที่จะทำมีทำได้บ้างอยู่แต่ biochem คือมันมีประมาณสามสี่หน้าพี่ทำไปได้แค่หนึ่งข้อส่วนที่เหลือว่างเลยครับแบบอยู่ชิบหายอะคือตอนนั้นแบบดิ่งเลยเฮ้ยกูจะติดผู้แทนไหม
มีคำถามเหมือนกันว่าท้ายค่ายของแต่ละค่ายมีข้อเขียนไหมเอ้ยมีข้อ choice ไหมก็คือถ้าค่ายหนึ่งอะยังมีอยู่แต่ว่าค่ายสองอะไม่มีไม่มีเลยก็จะเป็นเขียนหมดเลย
ถ้าเวลาเราเรียนแล้วเราไม่เข้าใจอะไรอะเราอย่าปล่อยทิ้งมันไปครับอาจารย์ที่สอนเราอยู่อะคือแกพร้อมจะตอบอยู่เสมออะ
อืม ใช่
เราอย่าไปแบบปล่อยให้มันค้างคาใจว่าแบบเอ้ยอันนี้คือไม่เข้าใจอะเราก็ พี่แนะนำนะครับว่าเราแบบ พยายามจดโน้ตไว้ว่าเราอะสงสัยอะไรแล้วพอเวลาพักเบรกหรืออาจารย์แกปล่อยพักอะไรเงี้ยจบคาบเราก็เดินไปถามแกแก
อืม
แกได้ยิ้มอะเวลาเราไปถามอะแบบอุ้ยเหมือนกูได้แกล้งเด็กอะ
ใช่ใช่
คือเนื้อหาไม่โหดเกินแล้วพอสอบค่ายสองเสร็จพี่ก็เออก็ <laughs> ตามที่หวังเพราะว่า พี่โชคดีด้วยว่าพี่เลือกเก็บบทที่มันถูกถูกบทพอดีพี่ก็เลยได้เป็นคัดเลือกเป็นผู้แทนศูนย์นะครับ อ่าแล้วทีนี้คือพอได้ไปแข่งค่ายสามเนี่ย เนื่องจากว่าพอไปแข่งค่ายสามเนี่ยมันก็โหดขึ้นกว่าเดิมมันก็ต้องใช้พื้นฐานวิชาอื่นเยอะขึ้นกว่าเดิมซึ่งอย่างที่พี่บอกพื้นฐานวิชาอื่นพี่โคตรอ่อนแอเลย พอพี่ไปทำเนี่ย พอพี่เตรียมตัวพี่รู้สึกว่าอ่านไปพี่ก็อ่านไม่รู้เรื่อง
อืม
อ่านไปแบบช่วงแรกๆอ่านรู้เรื่องอยู่อ่านไปสักพักมันจะเริ่มตันอ่ะ พอมันตันบ่อยๆมันก็รู้สึกหมดไฟอ่ะพอได้ไปสอบอยู่มหิดลวิทยานุสรณ์ที่แบบ
อืม
เออมันมีวิชาเอ้ยมันมีเวลาให้ทำเนาะสำหรับข้อ สำหรับ part ทฤษฎีอะ part ทฤษฎีมีเวลาให้ทำอยู่ที่5 ชั่วโมง ตั้งแต่9 โมงเช้าถึงประมาณบ่ายสอง ห้าชั่วโมงอะแล้ว ตอนช่วงประมาณ11 โมงถึงเที่ยงอะเขาจะมีการแจกอาหารมาให้เนาะแจกแบบ เหมือนแบบ มันจะต้องเป็นอาหารรองท้องอ่ะเพราะมันสอบนานมากเขาก็ต้องแจกมาเป็นซาลาเปา ซึ่ง ตอนที่พี่ทำข้อสอบไปอ่ะ พี่ก็เปิดหาข้อสอบที่ทำได้เว้ยเนี่ยอันนี้ถ้าสมมตินะอันนี้เหมือนเป็นข้อสอบอ่ะ
อ่า
เนี่ยอันนี้มันเป็นข้อสอบเป็นกระดาษข้อสอบก็มองไม่เห็นไม่เป็นไร
อืม <laughs>
คืออ่ะเหมือนกระดาษข้อสอบพี่ก็เปิดไปหาข้อที่ทำได้เปิดไปเปิดมาเอ้าเฮีย
อ่า อ่าหาข้อ
เจอโต๊ะ คือ get feel ไหม
เออเก็ต
มันเป็นกระดาษปึกปึกหนึ่งอะ
อืม
เราเปิดหาข้อที่ทำได้เปิดไปเปิดมาทำไมมันเป็นสีขาวๆ มันเป็นโต๊ะเปิดไปว่าเอ้ากูทำไม่ได้สักข้อเลยมันคือถ้าถามว่าแบบข้อยิบยิบย่อยๆอ่ะเออพอทำได้อยู่แต่แบบส่วนใหญ่อ่ะเปิดไปเปิดมาไม่เจอโต๊ะเลยทีนี้พี่ก็ไม่รู้จะทำยังไงสุดท้ายแล้วพอพี่ทำไปพี่ก็แบบ
อืม
ก็อย่างที่ว่าเนาะพี่พื้นฐานอ่อนแอพี่ก็
อืม
ตกค่ายไปเนาะก็ชวดเหรียญไปในห่วงของการแข่งค่ายสาม
อืมแต่ว่าก็ ไปถึงจุดจุดนั้นได้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วเหมือนกันแบบว่า ร้อยกว่าคนจากทั้งประเทศอะแบบว่าต้องแบบสุดๆเหมือนกันเพราะว่าแบบว่า ไม่ได้ง่ายเหมือนกันในแบบการที่จะไปถึงค่ายสามได้ใช่
อ่า